สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิษฎา เจตินัย ครูผู้ช่วยโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอสื่อการเรียนการสอนที่เรียกว่ากล่องกระดานหรรษาค่ะ ในชุดกล่องกระดานหรรษาของเรานะคะ วันนี้จะผลิตออกมาทั้งหมด สาม รูป กล่องกระดานหรรษาแบบแรกของเรานะคะ จะเป็นกล่องกระดานขนาดใหญ่ค่ะ กล่องกระดานขนาดใหญ่ของเรานี้นะคะ จะมีวิธีการเล่นก็คือว่าเราจะให้นักเรียนนะคะ จับที่ขอบกล่องค่ะ ทั้งสองข้าง แล้วก็ให้นักเรียนค่อยๆขยับกล่องเพื่อที่จะเคลื่อนที่ลูกปิงปองให้กลิ้งลงไปในช่องที่เรากำหนดไว้ค่ะ อันนี้ก็คือจะให้น้องๆค่อยๆมีสมาธิค่อยๆขยับเขยื้อนกล่องไปเรื่อยๆ เพื่อให้ลูกปิงปองของเรานั้นกลิ้งลงรูตามที่กำหนดค่ะ อันนี้คือรูปแบบของกล่องกระดานขนาดใหญ่แบบแรกค่ะต่อมาเป็นแบบที่สองนะคะ แบบที่สองกล่องกระดานขนาดเล็กค่ะ กล่องกระดานขนาดเล็กนี้นะคะ ลักษณะการเล่นก็จะคล้ายๆกับกล่องกระดานขนาดใหญ่ของเราค่ะ ก็คือว่าเราจะให้นักเรียนนั้นจับที่ขอบกล่องกระดานของเรา แล้วก็บังคับทิศทางให้เคลื่อนลูกแก้วที่อยู่ในกล่องนั้นลงเข้าไปในช่องที่เราทำเอาไว้ตามที่กำหนดในรูปภาพเลยนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะการเล่นก็จะคล้ายๆกันให้น้องได้พยายามที่จะเคลื่อนลูกแก้วให้เข้าจุดค่ะ อันนี้คือลักษณะของกล่องรูปแบบที่สองค่ะมากันที่รูปแบบที่สามค่ะ กล่องรูปแบบที่สามนี้นะคะ เราจะเรียกว่าช้างแสนสนุกค่ะ ช้างแสนสนุกของเราอันนี้จะมีวิธีการเล่นคล้ายๆกับสองแบบแรกเลย แต่ที่จะมีความยากมากขึ้นตรงที่ว่าช้างแสนสนุกของเราจะเป็นฐานที่เป็นเขาวงกตค่ะ ซึ่งเราจะกำหนดให้นักเรียนนั้นนะคะ เคลื่อนที่ลูกปิงปองนี้นะคะ จากส่วนหัวก็คือลูกตรงจุดของวงกตเขาวงกตที่เราทำไว้ค่ะ ให้มาในส่วนของจุดหางค่ะที่เราทำไว้ อันนี้คือให้นักเรียนค่อยๆกลิ้งค่อยๆบังคับจากขอบเหมือนเดิมคล้ายๆสองอันแรก แล้วก็กลิ้งผ่านเขาวงกตมาจนถึงส่วนหางของช้างค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการเล่นของรูปแบบที่สามค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูหลิงนะคะ จะให้เอิงวันนี้มาเล่นกล่องแสนสนุกของเราวันนี้จะเป็นกล่องแสนสนุกขนาดใหญ่ เอิงรู้ไหมว่าวิธีการเล่นอันนี้เล่นยังไงเอ่ย กล่องของเราอันนี้กล่องแสนสนุกของเรานะคะ จะมีวิธีการเล่นอย่างนี้ก็คือ ให้เอิงนั้นจับใช่ถูกต้องแล้วจับสองอันนี้สับที่สองมือขอบกรอบขอบของกล่องกระดาษเนาะแล้วก็เคลื่อนที่เคลื่อนเคลื่อนกล่องแล้วก็เพื่อที่จะกิ้งกิ้งกิ้งลูกปิงปองข้างในให้กับให้ลงจุดในรูปที่ครูกำหนดอ่าในช่องว่างนั้นโอเค ถูกต้องเก่งมาก แบบนี้แหละโอเคค่อยๆทำค่อยๆทำค่ะ เยี่ยมถูกต้องแล้วอ้าวเหลืออีกสามจุดอีกสามจุดแป๊บเดียว
ใกล้ละใกล้ละอ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงอืม เอออันนี้อ่ะใกล้ละใกล้ละ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นช้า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 ค่อยๆมองแล้วก็ค่อยๆเอียงลูกค่อยๆมองแล้วค่อยๆอ่าเลือกทีละจุดแล้วค่อยๆเอียงเอียงเอียงอ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอียงเอียงเอียงเบาๆเอียงเบาๆเอียงเบาๆค่ะ โอเคใกล้ๆละใกล้ละ เอ๊ะเอ้ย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 เยี่ยมมากอีกนิดนึงอีกสองอันอีกสองอันเร็วๆอ่าค่อยๆดูค่อยๆเอียงช้าๆแล้วก็มองไปที่ลูกปิงปองกับช่องโอเค เอียงเนี่ยเอ๊บเอ๊บเอ๊บ เอ๊บเอ้ยอีกนิดนึงแรงใช่แล้วแรงไปโอเคโอ้ย นิดนึงปึ๊บ ปึ๊บ เอาละ เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอ้ยโอเคอ่าใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆใจเย็นๆเอียงเบาๆอืมมองมองอ่ะช้าๆค่อยๆค่อยๆมองค่อยๆมองค่อยๆเอียงค่ะโอเคเราจะต้องมีอ่าเนี่ยค่ะบังคับบังคับทิศทางของมือเราก็ต้องมีสัมพันธ์ทักษะสัมพันธ์ระหว่างตาของเราตาเราก็ต้องมองที่ช่องใช่ไหมกับลูกปิงปองแล้วก็มือของเราก็ต้องเคลื่อนไหว บังคับทิศทางกล่องของเรา อ่า ไกลละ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 เยี่ยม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 เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เก่งมาก
เอาล่ะทีนี้พอเอิงทำแบบแรกได้เรียบร้อยแล้วเก่งแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูหลิงก็เลยจะเอาเพิ่มความยากให้เรามากขึ้นเราจะเปลี่ยนเป็นลูกแก้วนะคะเราจะใช้ลูกแก้วมันจะลื่นมากขึ้นแล้วก็บังคับทิศทางได้ยากขึ้นเราจะต้องมีสมาธิแล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาของเราให้ชัดเจนแน่วแน่มากขึ้นเพื่อที่จะบังคับทิศทางของลูกแก้ว อย่างช้าๆให้ลงช่องเหมือนเดิมโอเคเข้าใจไหมคะเข้าใจเนาะอ้าวเอิงลองทำดูโอเคอ่ะเริ่มเลยค่ะ
ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย เฮ้ยได้แล้วหนึ่งลูกได้เอ้ยเอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะอีกนิดนิดนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาละเยี่ยมมาก ค่อยๆค่อยๆลูกอ่า เราต้องค่อยๆบังคับเห็นไหมใช่ไหมที่คุณครูบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตากับมือของเราตาเราก็ต้องจ้องมอง ที่ลูกแก้วใช่ไหมคะแล้วก็ช่องที่กำหนดไว้ส่วนมือของเราก็ต้องค่อยๆบังคับค่อยๆเคลื่อนมืออย่างช้าๆอย่างมีสมาธิจดจ่อกับมันเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำเร็วอันนี้ด้วยความที่ลูกแก้วมันลื่นเนาะถ้าเร็วเสร็จปุ๊บมันจะทำให้ไม่สามารถลงจุดได้ลื่น
ฮึบอีกนิดนึง
เยี่ยม
เอ้ยเหลืออีกสามเหลืออีกสาม ฮึบใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้ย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 ได้เยี่ยมมากอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง ฮึบฮึบฮึบเอ้ยเอาทีละอันทีละอันทีละอันใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วหยดน้ำหยดน้ำหยดน้ำยากเหลือเกินหยดน้ำ
ยาก
เอ้ยเอ้ยเห็นไหมเอ้ยฮึบฮึบ
เกือบเกือบได้
เกือบแล้วเกือบได้แล้ว อืม นาว อีกหนึ่งสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอ้าวอันนี้ฟึบเยี่ยม เก่งมากสุดยอด
เกือบ
โอเคต่อมาเป็นแบบที่สามนะคะเออนี่เห็นไหมแบบที่สามอันนี้เป็นเรื่องรูปอะไรอันนี้รูปอะไรเอ่ยอันนี้รูปอะไรคะรูปช้างถูกต้องอันนี้คือรูปช้างมันเรียกว่าช้างแสนสนุกช้างแสนสนุกของเราเห็นอะไรไหมเออเห็นอะไรไหมเอ่ย
ช้าง
อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าเขาวงกตนะคะช้างแสนสนุกอันนี้มันจะมีวิธีการเล่นโดยคุณครูจะให้เอิงนี้นะคะเคลื่อนที่ลูกปิงปองจากตานี้นะวิธีการเล่นในคล้ายเดิมก็คือขยับจับเฉพาะขอบกล่อง แล้วก็ขยับเคลื่อนลูกปิงปองนะคะให้กลิ้งกลิ้งกลิ้ง ผ่าน เขาวงกตที่คุณครูทำไว้ให้เราวางแผนว่าลูกปิงปองนี้นั้นจะเคลื่อนไปทางทิศทางไหนดีเพื่อที่จะให้มาถึง ช่องนี้ที่หางใช่แล้วอย่างเร็วที่สุดโอเคไหมเข้าใจนะคะโอเคอะไรลองเริ่มดูลองเล่นดูเลยอ่ะเดี๋ยวคุณครูจับที่ตรงตาให้อ่ะลองดู ลองดูที่ว่าไปทางไหนจะเร็วที่สุดนะอ่ะลองดูเออ ไหนไปทางไหนไหนหางอยู่ตรงไหนคะอ่า อ้าวอ้าว ไหนหางอยู่ไหน โอเค ใกล้แล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอ้าวอ้าวเจอหางแต่ไม่ลงเอาให้ลงดูเออเก่งมากเยี่ยม เยี่ยม เอาละค่ะเห็นไหมจากที่เมื่อกี้นะคะเอิงที่คุณครูพาเล่นกล่องกระดานหรรษาทั้งสามรูปแบบมาเมื่อกี้คุณครูจะบอกว่ากล่องกระดานหรรษาที่คุณครูพาเล่นนั้นนะคะจะทำให้เอิงหรือว่านักเรียนคนอื่นนะคะที่ได้มาเล่นกล่องกระดานหรรษานี้ได้ เพิ่มพูนทักษะในเรื่องของมิติสัมพันธ์ค่ะอย่างเช่นในเรื่องของอ่าการสังเกต ความไวต่อความรู้สึก ในการที่เราจะกะคาดคะเนกำหนดทิศทางให้ลูกบอลของเรานั้นนะคะเข้าไปถูกจุดอย่างแม่นยำเนาะอันนี้ก็คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้นักเรียนนั้นนะคะมีสมาธิจดจ่อแน่วแน่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนาะเอออันนี้เอิงเห็นไหมว่าตอนที่เอิงเล่นอยู่เนาะเอิงจะไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลยเอิงจะไม่สามารถไปมองสิ่งอื่นเลยนอกจากว่ามองที่ลูก ปิงปองและตัวกระดานและก็ ช่องที่แม่กำหนดไว้ให้เนาะอันนี้ก็จะเป็น
วง วงกลม
อ่าถูกต้องวงกลมใช่แล้วเราจะมีทำให้นี่เห็นไหมตัวกล่องกระดานนี้จะเห็นได้ว่าทำให้เรามีสมาธิจดจ่อมากเนาะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญของกล่องกระดานนี้นะคะแล้วตอนจบเห็นไหมว่าสุดท้ายเรารู้สึกยังไงพอเราทำสำเร็จแล้ว รู้สึกอะไร
รู้สึกมันสนุกมากเลยอะ
อ่ารู้สึกสนุกแล้วก็ดีใจเนาะมีความภาคภูมิใจอันนี้คืออีกหนึ่งสิ่งที่ได้จากกระดานหรรษานี้นะคะที่ทำให้เราให้เด็กแต่ละคน มีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง รู้สึกมีความสุขแล้วก็พึงพอใจมากขึ้น
นี่รูปอะไร
ค่ะอันนี้เรียกว่ารูปมินเนี่ยนลูกอืมใช่อันนี้แต่นอกจาก
มินเนี่ยน มินเนี่ยนตัวเหลืองตัวอ้วน
ใช่แล้วอันนี้กล่องกระดานหรรษาของเราจะเพิ่มความสนุกความสดใสเข้ามาเข้ามาโดยการที่ใช้ตัวการ์ตูนนะคะตัวการ์ตูนที่น่ารักให้ที่น้องๆได้รู้จักที่เห็น
ให้มันยิ้มให้หนูดูด้วยตัวนี้
อ่าใช่แล้วแล้วก็นี่เป็นตัวการ์ตูนอย่างเช่นกล่องกระดานตัวนี้จะเป็นรูปของมินเนี่ยนนะคะแล้วตัวนี้อันนี้
ช้าง
ช้างถูกต้องเก่งมากค่ะ
ช้างแสนสนุก
ใช่แล้วช้างแสนสนุกค่ะอันนี้จะเป็นการเพิ่มความสนุกแล้วก็เพิ่มความน่าสนใจในสื่อของเราสื่อการเรียนการสอนให้น้องๆได้อยากเข้ามาเรียนแล้วก็อยากอยากที่จะศึกษาหาความรู้จากสิ่งนี้นะคะ
<laughs>